ร้านนวดเกย์มันเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ลุงจะเล่าให้ฟัง นวดเกย์จะมีการลงทุนที่แตกต่างกันไปครับ เหมือนซาวน่านั่นแหละ บางที่ใหญ่โตอลังการมาก บางที่ก็จะเป็นแค่ห้องแถวธรรมดาครับสองคูหาหนึ่งคูหาสองชั้นสามชั้น แล้วแต่ก็ว่ากันไป ส่วนอัตราค่าบริการก็จะคิดเป็นรายชั่วโมงครับ ชั่วโมงละ สามร้อย ห้าร้อย หรือบางที่ที่หรูๆหน่อยก็อาจจะเป็นชั่วโมงละพันขึ้น แล้วแต่สถานที่ไป ถ้าอยากจะนวดสักหนึ่งชั่วโมงก็ได้ ชั่วโมงครึ่งก็ได้ สองชั่วโมงครึ่งก็ได้แล้วแต่เราเป็นผู้ระบุ ที่เหลือก็จะเป็นทิปมือครับที่เราต้องเตรียมไว้ให้น้องที่เราเลือกที่จะไปนวดให้กับเรา ไปนวดเฉยๆโดยไม่มีอะไรครับก็อาจจะทิปประมาณ หนึ่งร้อย ไม่เกิน ห้าร้อย ถ้านวดเสร็จแล้วมีกิจกรรมพิเศษเสริมกับน้องเขาทิปมือก็จะอยู่ที่ประมาณพันหนึ่ง พันห้า สองพันคร่าวๆจะประมาณนั้น ขึ้นอยู่กับตอนที่เราคุยกับน้องเขานะบางร้านนะครับอาจจะมีการระบุทิปขั้นต่ำสำหรับเด็กในร้าน เช่น มือขั้นต่ำสำหรับน้องต้อง เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทขึ้นไป เมื่อเราเข้าไปในร้าน บางร้านก็จะมีรูปเด็กนวดให้เราเลือก บางร้านเราก็จะได้เห็นตัวจริงเลยครับนั่งกันอยู่ตามหน้าร้านหรือว่าในร้านนั่งเล่นโทรศัพท์กันอยู่ร้านที่ใหญ่ๆหน่อยครับเขาจะมีโต๊ะหรือว่าเก้าอี้ไว้บริการให้ดื่มหรือว่ามาทานอาหารระหว่างที่เรากำลังเลือกเด็กได้ เด็กที่อยู่ในร้านใหญ่ๆแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะรวมตัวกันอยู่ในห้องกระจกขนาดใหญ่ จะถอดเสื้อเพื่อ present หุ่นของตัวเอง weight ออกกำลังกายไป บางคนก็นั่งดูทีวี คนก็คุยกับเพื่อนหรือว่าเล่นเกมหรือนั่งเล่นโทรศัพท์ไปเราสนใจน้องคนไหนในห้องกระจกนะก็สามารถเรียกกัปตันมาเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เขาเป็นเกย์หรือว่าเป็นผู้ชายเขารุกได้ไหมรับได้ไหมไซส์เท่าไหร่ งานนวดดีไหมอยากรู้อะไรก็ถามกัปตันไปครับถ้าเราถูกใจน้องเขาจริงๆครับเราก็สามารถระบุหรือว่าเลือกตัวน้องเขาได้เลยว่าเราจะนวดกับน้องคนนี้ ร้านใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับส่วนมากเขาจะคัดเด็กครับคัดเอาเด็กหน้าตาดีหุ่นดี ก็จะมีทั้งนักศึกษานักกีฬาหรือว่าเทรนเนอร์มารับ job พิเศษพวกนี้ก็มีนะครับซึ่งก็แน่นอนครับถ้าเกรดของสถานที่เป็นเกรดดีมาให้บริการเป็นเด็กที่มีเกรดดี ค่าบริการก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยไม่ว่าจะเป็นค่าชั่วโมงนวดหรือค่าทิปมือเด็กก็ตาม ถ้าเราไม่ซีเรียสนะมันก็มีอีกหลายสถานที่ให้เราเลือกครับบางที่ก็ดีพอประมาณเด็กก็คละแบบกันไปมีหลากหลาย ค่าบริการรวมถึงทิปมือเด็กอย่างเงี้ยก็ถูกลง ซึ่งก็จะทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในการไปใช้บริการแต่ละครั้งได้ด้วยเช่นกัน แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคน เมื่อเราเลือกเด็กได้แล้วครับว่าจะนวดกับน้องคนไหน ต่อไปเราก็ต้องเลือกครับว่าเราจะนวดแบบไหน คร่าวก็จะมี หนึ่ง นวดไทยสองนวดครีม สาม นวด oil สี่ นวดอโรมาแล้วแต่เราจะเลือกเลย นวดไทยก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบนวดจริงๆครับจะเป็นนวดไทยแบบตามแผนโบราณเลย พอเข้าไปเขาจะมีชุดเตรียมให้เราเราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเขาจัดเตรียมไว้ให้เราก็จะเริ่มกระบวนการนวด ถ้าเราเลือกนวดครีม นวด oil หรือนวดอโรมาหรือกลุ่มของการ scrub ผิวก็ตามนะอันนี้จะไม่มีชุดให้ครับเพราะเราต้องเปลือยกายทั้งหมดบางที่ก็อาจจะมีผ้าขนหนูให้สักผืนนะครับไว้ปิดก้นหรือปิดของสงวนตอนที่เรานอนหงาย เลือกเด็กได้แล้ว เลือกได้แล้วว่าจะนวดแบบไหน กี่ชั่วโมงน้องเขาไปเตรียมห้อง ซึ่งพอน้องเขาเตรียมห้องเสร็จเขาก็จะมาเชิญเราไปที่ห้อง บางที่นะครับก่อนที่จะพาไปเข้าห้องก็จะมีกิจกรรมล้างเท้าให้ก่อน ล้างจนสะอาดหมดจดครับก่อนที่จะพาขึ้นไปบนห้อง เมื่อเราเข้าไปในห้องแล้ว น้องจะบอกให้เราถอดเสื้อผ้าออกให้หมด อาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย ซึ่งทางร้านก็จะมีผ้าขนหนูเตรียมไว้ให้นะสำหรับเด็กบางคนที่บริการดีๆนะครับ บางทีเขาก็จะไปอาบน้ำกับเราถูสบู่ให้เรา และร้านนวดบางที่นะครับมีบริการห้องอาบน้ำอยู่ในห้องนวดโดยเสร็จสรรพอาบน้ำเช็ดตัวแห้งแล้ว น้องก็จะบอกให้เราขึ้นไปนอนบนเตียงคว่ำหน้าโดยที่ไม่ใส่อะไรเลยอายจังเลยต้องไปนอนแก้ผ้าต่อหน้าเด็กที่เราเพิ่งจะเจอกันเป็นครั้งแรกแต่ถ้าอายจริงๆก็มีวิธีแก้สองวิธีดังนี้ หนึ่ง ปรับไฟในห้องให้สลัวลง เพราะว่ามันจะสามารถปรับไฟให้สลัวลงได้ หรือสองคือบอกให้น้องเนี่ยเขาแก้ด้วย คือสูบแล้วเราก็เปลือยน้องก็เปลือยเสมอกันครับถ้าแบบนั้นก็ไม่ต้องอายกันละน้องเขาก็จะเริ่มนวดตัวให้เรา ตั้งแต่นวดฝ่าเท้าไล่ขึ้นมาถึงโคนขาทีละข้างทั้งสองข้าง สลับกับการชโลมออยหรือน้ำมันลงบนตัวเราให้เกิดความลื่นขณะที่น้องเขาสัมผัสร่างกายเราทั้งสองข้างเสร็จก็จะเลื่อนมานวดที่บริเวณแก้มก้น หลังจากนั้นก็จะไล่ไปที่หลังไปที่ไหล่นวดแขนทั้งสองข้าง นวดมือทั้งสองข้าง การนวดออยนะครับจะเน้นการลูบไล้มากกว่าที่จะบีบกด ก็จะไม่ค่อยเจ็บเหมือนเวลาที่เราไปเลือกนวดไทย แต่เราชอบหนักหรือชอบเบาแค่ไหนเนี่ยเราก็สามารถบอกน้องเขาได้ ถามความรู้สึกขณะโดนนวดโอเคครับรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกสบายแล้วก็มีความสุข น้องคนที่เราเลือกเนี่ยเป็นคนที่ถูกใจเราใช่ไหมครับแล้วคนที่ถูกใจนวดมาลูบไล้ตามเนื้อตัวเราเทคนิคการนวดก็ขึ้นอยู่กับเด็กแต่ละคนไปนะครับก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเหมือนกันเพราะทางร้านเขาจะเทรนหรือว่าสอนนวดกันมาอยู่แล้ว หลังจากนวดด้านหลังเสร็จ น้องเขาจะบอกให้เรานอนหงายเพื่อนวดด้านหน้าต่อทีนี้แหละนวดด้านหน้าก็เริ่มจากขาเหมือนกันครับไล่มาถึงขาท้องน้อยมาถึงหน้าอกมาถึงไหล่แขนสองข้างแล้วก็ไล่จากแขนสองข้างลงมาหน้าอกแล้วก็ลงไปที่ท้องน้อยแล้วก็วนวนอยู่แถวแถวข้างล่างท้องน้อยนั่นแหละครับคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับน้องชายเราล่ะครับน้องเขาก็จะมากระซิบถามครับว่าพี่ครับพี่ต้องการบริการพิเศษเสริมไหมครับลุงขออนุญาตเล่าถึงแค่นี้นะครับที่เหลือก็ไปจินตนาการกันเอาเองการบริการนวดอ่ะจริงๆมันจบลงแค่นี้ครับนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นบริการพิเศษที่เราตกลงกับน้องเขานอกรอบชุดเล็กชุดใหญ่อะไรยังไงทิปเท่าไหร่ก็ว่ากันไปจะไม่รับบริการพิเศษเอาแค่นวดแค่นี้เฉยๆก็ได้ก็แล้วแต่เราหลังจากภารกิจทั้งหมดเสร็จสิ้นเราก็ไปอาบน้ำทำความสะอาดอีกรอบน้องบริการดีๆบางคนเนี่ยก็ไปอาบน้ำกับเราด้วยอาบเสร็จเราก็กลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับเป็นชุดเดิมทิปมือจ่ายให้น้องตามที่ตกลงกันไว้หลังจากนั้นก็ลงมาที่เคาน์เตอร์ครับเพื่อจ่ายค่าบริการค่าชั่วโมงนวดหรือถ้าเรายังไม่ได้ให้ทิปมือน้องตอนอยู่บนห้องเวลาที่เราลงมานะครับน้องเขาจะเตรียมน้ำเตรียมเครื่องดื่มมาให้เราดื่มเราก็สามารถยื่นทิปให้น้องในตอนนั้นได้ทั้งหมดทั้งมวลคร่าวๆจะประมาณนี้ครับสำหรับบาร์นวดเกย์ก็แล้วแต่เทคนิคเฉพาะตัวหรือบริการของร้านนั้นๆไปครับส่วนใครที่เคยไปใช้บริการแบบนี้แล้วรู้สึกประทับใจที่ไหนอย่างไรก็คอมเมนต์เล่าให้เพื่อนๆฟังกันบ้างนะครับสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือต่อให้เราถูกใจน้องแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าไม่ใช่แฟนเราแล้วเนี่ยถือว่าเป็นคนแปลกหน้านะครับอย่าลืมเรื่องของการ safe sex คือการใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้า ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อลดการแพร่เชื้อในหมู่ชาวเรานะครับ ลุงฝากเรื่องนี้ไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ